ตอนนี้เราอยู่กับน้ำมนต์นะครับผม
เดี๋ยว
ผมคิดอยู่
ผมคิดอยู่ แล้วผมจะไปไปทะเลที่ไหน
วางแผนยังไงวางแผนยังไงอ่ะเดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับหลานชายสิครับ มาอยู่กับหลานชายครับสองคนนะครับมาเรามาอยู่ที่ศาลา
สวัสดีครับ
ถามหน่อย ถ้าจะไปทะเลอ่ะอยากไปที่ไหน
ผมก็คิดอยู่เลยนะผมจะไปไหน
ฮะ
อ๋อนอนคิดอยู่
คิดอยู่ว่าจะไปไหน
นอนคิดอยู่แล้วจะไปไหน
ก็ไม่ได้อยากไปทะเล
อยากไปไหน
อยากไปน้ำตกน้ำมนต์อยากไปน้ำตก
ไปไหน
อยากไปไหน
อยากไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่ไม่เคยไป
อ๋อ
อะไรที่หนูไม่เคยไปอ่ะ
อืม
ทะเลทะเลมี
เอาอย่างนี้ไหม
เอา
น้ำมนต์
เราเราจัดแผนเลย
แล้ว แม่มีเปลี่ยนใจแน่เลยป่ะ
เอาเอาคล้ายๆเหมือนเดินแสวงบุญเลยเราแบบไปจุดนี้ปุ๊บพักแล้วก็ไปจุดนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยเอาแบบเนี้ย
เพราะว่า
ทำกับทำเป็นกำหนดการขึ้นมา
เพราะว่าทะเลอ่ะ พ่อแม่อะพาไปหลายรอบแล้วกับอาทีพาไปหลายรอบแล้ว
อืม
มันเลยรู้สึกว่ามันอะไรแล้วก็เลยหาที่อื่น
อ๋อ
ไปแบบไหนแบบประจนภัยไหมดรีมเวิลด์อย่างเงี้ยว้าวอย่างเงี้ย
บ้าง
อือฮะ
เราไปดรีมเวิลด์ไหม
เล่นเครื่องสวนสนุกนะ
ไปดรีมเวิลด์ไหม
เล่นเครื่องสวนสนุกอ่ะ
ได้
ไปไหมอ่า
นี่ชอบน้ำมันชอบดรีมเวิลด์อย่างเงี้ย
อ๋อ ชอบเล่นของไอ้เครื่องเล่นเครื่องเล่น
ของสนุกแบบขึ้นตัวหนอนแบบอะไรแบบเนี้ย
อ้าวป้าแตนมีเปลี่ยนใจแน่
มันดีนะ เออ
งานนี้
ทะเลระเบิดแล้ว
เออ
อ้าว
ทะเลก็คือไปเล่นน้ำอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
เอ้ย
แต่ถ้าไปเล่นเครื่องสนุกเครื่องสนุกเนี่ยมันจะสนุกนะ
เอ้ย
ไม่เคยไปเลยดิ
เมื่อกี้นี่ป้ายังบอกเลยบอกว่ามน
เออมันไม่เคยไปนี่ เห็นไหมดรีมเวิลด์เห็นไหมจ๋ารู้ใจเด็ก
หาเงินไปเที่ยวทะเล
ไปสวนสยามเรียงเทพหรือดรีมเวิลด์ให้เลือกเอา
หาเงินไปเที่ยวทะเล
ดิมเบล
เอ
เออ
อป้าแตนฟังนะครับ
เออ
หลานน้อง
ฝากถึงแม่
หลานชายผมนะฝากถึงป้าแตนนะครับ จะไปดรีมเวิลด์นะครับคลองสองนะ เดี๋ยวพาไปอยู่แถวบ้านด้วย
ของสี่หรือของสอง
คลองสี่คลองสี่
ของสี่ของสี่
ใช่ปทุมคลองสี่
ตรงข้าม
ผมไม่บอกผมอยากเล่นรถไฟเหาะ
บีจีสเตเดียม
อยากเล่นนะ
เออรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
กล้าเปล่า
ไม่ลองเล่นไง
เนี่ยไปเล่นมาแล้ว
เรา โอ้โห
ใจเนี่ย
มันมันมันจะได้
มันวิววิว
มัน
ไหม
มันวิว
สูง
มน
มันวิววิว
มันวิว
หนูกล้าขึ้นเหรอ
เล่น
อย่าขึ้นเลย
เออ
เห็นย่าเห็นภาพ
มันสูงมันมันสูงมากเลย
มันสูงมากอย่าขึ้นเลย
แล้วมันก็วิววิวด้วย
มันใจเราจะวิววิวเนอะเวลาลงมันอยู่
โอ้ยวบเลยเนี่ย
เจอกันคลิปใหม่นะคะ
นะครับเพราะ
สวัสดีค่ะ
สรุปดรีมเวิลด์นะ เดี๋ยวไป
ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยกลัวความสูงเท่าไหร่
ไม่ดรีมเวิลด์ไปวันไปวันที่หนึ่งเสร็จเสร็จจากดรีมเวิลด์ก็ไปทะเลต่อไงนะ
ก็คือเราเข้าตอนเช้าดรีมเวิลด์เข้าตอนเช้าเออ
เขาจะอ่าเช้าดรีมเวิลด์เสร็จบ่ายๆก็ไปทะเล ต่อ
bye bye คือเราก็ไปพักตรงที่ทะเลเออประมาณตอนเย็นตื่นเช้ามาเราก็เล่นน้ำทะเลประมาณนี้ออกแล้วกลับเออประมาณนี้
อ่าใช่ ใช่ มันมีภูมันมีพูลวิลล่าอยู่ที่พัทยา
ครับ
ที่ที่นู่น มีภูมีบ้านพูลวิลล่ามีสระว่ายน้ำด้วย เออ แล้วคุยกับพี่โอมยัง พี่โอมว่าไง
ไม่ได้คุยเลย
ฮะ
ยังไม่ได้คุยเลย
ไม่คุยพี่โอมเลย
จุดนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย
เอาเอาเพื่อนไปอีกคน
ก็จะสองคนเพราะว่าน่าจะเป็นพลอยกับอัน
นินจา
นาจา
มาน่าจะ
ไม่ นาจา
เอาเพื่อนที่นี่ไปไม่ได้เพื่อนเกรงใจ
อ๋อไปสองคนนะครับ
น้อยจะไปก็เพื่อนพ่อแม่เขาไม่ให้ไป
อืม มีอะไร มีอะไรฝากถึงแม่ไหมว่าเราจะไปที่ไหนบอกแม่เลยเนี่ยแม่ดูอยู่
ไปที่เมืองครับ
ไปดีมือนะครับ
ดีมเบอร์
เนี่ย
ไปเล่นของเล่นสนุกครับ
อืม
อา
เล่นของเล่นเครื่องส่นุก
เครื่องเล่น
ได้ มีเครื่องเล่นมีอะไรเยอะแยะ
รถไฟเหาะนี่เอาไว้อันสุดท้ายเลย
นี
เล่นเล่นแล้วก็ไปเลย
่
เดี๋ยวจะพาเข้าบ้านผีสิง เข้าเปล่า
อ้าว
นะครับ
ฮะ
เข้าไหมบ้านผีสิง
เข้าไหมบ้านผีสิง
ชอบครับ
อ่าเดี๋ยวจะรู้ว่า ว่าเดี๋ยวจะรู้ว่าความน่ากลัวเป็นยังไงครับ
ตอนผมไปเด็กๆผมร้องไห้นะ
ฮะ
ตอนไปเด็กๆอ่ะ
อยากเล่นของเล่นอะไรมากที่สุดนอกจากรถไฟเหาะ
รถไฟเหาะ
อืม
อืม
มันมีหลายอันอยู่
นอกจากรถไฟเหาะมีอยากเล่นอะไรบ้าง
ผมไม่ค่อยเห็นไงผมไม่ค่อยรู้
มันมีจะมีคล้ายๆชิงช้าก็มีอะปู้แบบ
อืม
แบบแบบปู้ลงมาอย่างนี้ก็มี
อ๋อผมเคยเห็นใน YouTube อยู่
เออไหน
เคยเห็นไหม
เคยดูอยู่
อืมนี่ครับน้องน้ำมนต์ก็อยากไปดรีมเวิลด์
ครับ
เดี๋ยวก็ฝากถึงแม่แต๋นนะครับ คลิปนี้นะครับ ลูกชายอยากไปดรีมเวิลด์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาน้องๆไปด้วยพาน้องๆไปด้วยก็ เสร็จก็ไปทะเลต่อเนอะมันก็ไม่ได้ไกล
แป๊บเดียว
ก็แป๊บเดียวจากดรีมเวิลด์ไปพัทยาแป๊บเดียวไม่ไกลไปเช่าบ้านพูลวิลล่าเป็นหลังๆนะครับ ก็สนุกดีปิ้งย่างอะไรกินกันนะครับ อยู่ริมทะเล แค่อะไรลูกแค่อะไร
อืม
แค่อะไร
ขนมปัง
ขนมปัง
เอาเอาเอาวันไหนเอาวันไหนเอาวันไหนสเอาแบบ
ครับ
น่าจะไปเทอมก่อน
ปิดนั่นแหละปิดเทอมแต่
ก็
วันศุกร์อย่างเงี้ยไหมเออ
เออเดี๋ยวต้องคุยกับป้า
เดี๋ยวค่อยเคาะเดี๋ยวค่อยเคาะวัน
เอาวัน เออเดี๋ยวค่อยเคาะวันเนาะ
ไม่เอาตามทีมสะดวกเลย
เออตามทีมสะดวกนั่นแหละ
อ่า
เอาพวกผมไปแจมหรอก
ลาพักร้อนไหมแม่
เราไปแจมเราไปแจม
มจ้าก็ลาพักร้อนไปดิ ก็ FC ครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันพาน้องน้ำมนต์ไปดรีมเวิลด์แล้วก็ต้องคุยกับลุงกับป้าอีกทีนึงก่อนนะครับ ว่าลุงป้าจะว่ายังไง
ครับผม
อืม
นะครับ แต่ว่าดรีมเวิลด์มันก็เป็นทางผ่าน
ใช่ครับ
เป็นทางผ่าน อยู่ปทุมธานีนี่เองนะครับ เราไปทางผ่านแล้วเราเราไปดรีมเวิลด์ก่อนเสร็จก็เสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่อ่าทะเลต่อนะครับอาจจะเป็นบ้านพูลวิลล่านะครับ ที่เราคิดกันไว้ที่ผมดูไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คุณยูมา เดี๋ยวพาริ
สวนสนุกน้ำมนต์อยากเล่นสวนสนุก
เชอร์พันก็ไปด้วยนะน้องเชอก็ไปด้วยนะเออ
เดี๋ยวเชียร์ไปเล่นอันชิงช้าสวรรค์ก่อน
ใช่ให้น้องเชอเล่นชิงช้าสวรรค์กับอ่าพี่อ่าพี่น้ำมนต์
คือ
ไม่ไม่ต้องกลัวน้อยๆสวรรค์หมุนช้าๆแต่มันสูงเฉย
นะครับ เออ มันสูงดิชิงช้าสวรรค์น่ะ แต่ที่ที่พี่ที่ที่ที่อ่าที่อาว่านะที่มันน่ากลัวสุดคือรถไฟเหาะ
ก็คือมันไปตามรางใช่ไหม
เหมือนตัวเราลอยอยู่กลางอากาศอ่ะมันเหมือนตัวเราลอยแบบหวิวอ่ะคือ
มันมันมีสองแบบคือนั่งเบาะกับเขาจะเกาะให้เราเฉยแล้วก็ขาไปแต่เบาะเลย
อ๋อ
อ่า
แบบแสดงว่าแบบเกาะดิน่ากลัวใช่ไหม
แบบเกาะ
แบบเกาะแล้วขาหย่อนพื้นอ่ะ
อ่า
แบบนั่งนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมันไปตามราง
นั่งไม่อะไร แมน
แต่แบบรางอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> ลอยลงมาเนี่ยน่ากลัว
บางทีจะขึ้นบ้างอะปีนลอยบ้างเลี้ยว
เออ
อ่า
ซ้ายเลี้ยวขวา
แล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่ว่ามันจะปีนขึ้นอ่ะ
เออ
แล้วก็ลงวูบมาอย่างเงี้ย
เออครับ
สูงๆอ่ะ
อ๋อคือใจให้ใจเบาหวิวเลยใจวิว
นั่นแหละโอ้เนี่ยนะ
มันทำให้ใจวิวอะ
คนที่เป็นโรคหัวใจอย่าเล่นเลยนะบอกเลย
ใช่ใช่
คิดแล้วก็สนุก
เพราะว่า
แค่คิดก็สนุกแล้ว
แค่คิดก็สนุกกลัวแบบแต่ลงมาเนี่ยแบบอ๋อ
สนุกแล้ว
เหมือนเราลอยอยู่กลางอากาศนะมน
เวียนหัวเนี่ย คนแก่นี่อย่าขึ้นเลย
คนแก่อย่าขึ้นเลยนะครับ บอกเลยว่า
น็อกเลยเออน็อกเลย
มันเป็นเรื่องที่เด็กๆก็ชอบ
ใช่
เด็กก็ชอบ
แต่ว่า
เด็กๆแต่คนแก่
ขี่ขี่รถไปตามรางเนี่ยพอพอได้ แต่ให้ห่อแบบนั้นอู้อย่าไปขึ้นเลย
ไม่ เขาเขา
เฮ้ยเขามี
ไม่เป็นเบอร์ไม่เป็นเบอร์
คนแก่ก็เล่นน้ำได้มันจะมี
เขา
ไม่เขามีที่ safe safe ให้กับเรา
มันจะมีสระน้ำ
เขาประกันปลอดภัยแล้ว
ไม่ใช่มี safe
เราไม่เราไม่เป็นไรแน่นอน
เรา
เขามีคนดูแลมีอะไร
กล้าขึ้นบ่
กล้า
แต่มันใจวิวไงปัญหาคือใจมันวิวใช่ไหมล่ะ
กล้าขึ้นบ่มน
กล้า
เหมือนเราขึ้นเครื่องบินแล้วมันวาบวาบลง
แต่ขายาวเกินไปก็จะไม่ดี
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขายาวก็ได้
บางที ถ้ามันอยู่ใกล้กัน
ฮะ
ถ้ามันอยู่ใกล้อันนี้พวกเหล็กเกินไปอะเพราะมันจะมีบางทีอาจจะตีมาอาจจะใกล้มาก
อ่า
แล้วมันจะเสียวได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยว อ่าเราไปเสนอนะ
มาถึงแล้ว รอบเราแล้วเขาลำเสร็จแล้ว
นะเดี๋ยวเราไปเสนอนะครับใน
ไปเสนอ
เดี๋ยว
ได้แล้วบ่อยสักนาทีแล้ว
อีกนาทีครึ่งนาทีครึ่ง
ยัง ทีครึ่งเดี๋ยวเราไปเสนอกันว่าน้ำมนต์นะครับ
อ่าโอเค
น้ำมนต์นะครับอ่าอยากไปดรีมเวิลด์นะครับเสร็จจากดรีมเวิลด์เราก็จะไปทะเลเราต่อมันก็ไม่ไกล
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวก็เราคุยกับป้าน่าจะเป็นปิดเทอมปิดเทอมช่วงไหน
นี่
น่าจะวันเดือนนี้แหละครับ
ถ้านักศึกษาเสร็จนี่ปลายเดือนเนี่ย
เดือนประมาณเดือนยี่สิบไม่มันวันเดือนนี้แหละครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามมันก็ยี่สิบสี่
ยี่สิบสามมีนาปิดเทอม
น้องมุนยังไม่ได้ไปทัศนศึกษาเหรอ
ไปแล้วครับ
เออ ไปแล้ว
วันอังคาร
เอาไปแล้วสับ
อืม
ไปหนองคายมาแล้ว
อืม
เอ้าโอ้โห
ไอ้หนู
นี่ก็เอาเป็นว่านะครับ
หนู
เอาเป็นว่าประ
ป้าถามหาถ้าถ้าพาไปธุระจังแล้ว ถ้าไปถามแล้วว่ามึงนุ่งมาแล้วบอกว่าพาไปธุระ
เออ เออ
อ่า
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไป่ะน้องมนต์ไปรำ
ใช่อีก พาไปหาหน่อยเด้อ
ขอบคุณน้องน้ำมนต์มากครับ เดี๋ยวให้น้องน้ำมนต์ไปรำนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปกันที่นู่นนะ
ผมจะรอด้วย ผมจะรอไปดรีมเวิลด์
ดรีม
นี
นี่
เวิลด์
่ ยืนยันอีกครั้ง
ยืนยันยืนยัน
ยืนยันอีกครั้งครับป้าแตนนะครับ
ยืนยันอีกครั้ง หนักแน่นมาก
หนักแน่นมากครับ
มน
นะครับ
เออ
หนักแน่นนะครับ
จะไป คือดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์
ยืนยันดีเวอร์ดีเวอร์
พี่นาทีต้องพาหลานไปแล้ว
พี่ไม่กล้าไปเหวอว่ะ
เวอร์
เพราะพี่เคยนั่งรถไฟเหาะแล้วเหวอกลับมานี่แบบ
มันใจมันเบอร์มัน
มันเหวอนะไอซีก็ประมาณนี้ครับก็เป็นความรู้สึกของหลานๆเนอะหลานๆอยากไปอยากไปดรีมเวิลด์ก็เดี๋ยวรอไปเสนอลุงเสนอป้านะครับช่วงปิดเทอมเนาะก็จะไปสักอาทิตย์หนึงกันแหละนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ